Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจ ที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับมีของออกใหม่มารีวิวให้ดูกันครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมอยากต่ออยู่เหมือนกันนะ อ่ะนั่นก็คือ กลับหัวไหมไม่กลับหัวจันจันจัน High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Guncannon Cucuruz Doan Island Version ครับ นี่ออกมาแล้วจ้า พี่ครับพี่ครับเหมือนตัวเดิมนี่ครับ ก็ยอมนี่ไม่เหมือนไม่เหมือนบอกเลยว่าตัวนี้ไม่เหมือนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเพิ่มรายละเอียด detail นะฮะ และดูแน่นบึกบึนสมชายชาตรีมากขึ้น เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเออน้องตัวใหญ่ขึ้นนะครับ จากตัวเก่านะ แต่ต้องขอออกตัวตอนนี้นะครับ ว่าไม่มีตัวเก่ามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เพราะว่ามันหายไปจากข้างหลังแล้วนะฮะอ่ะนะครับนี่ Cucuruz Doan เวอร์ชันก็จะเป็นหน้าปกแบบนี้นะครับ ก็อยู่ใน Origin มั้ง รู้สึกพี่ไก่จะบอกผมว่าอยู่ใน Origin นะฮะ เป็นตอนตอนหนึ่งนะครับใน Origin นะฮะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วน้อง Guncannon ของเราก็จะหน้าตาแบบนี้ ดูเผินๆอาจจะเหมือนเดิมนะฮะ แต่จริงๆแล้วไม่เหมือนเดิมเลยนะ ทั้งช่วงตัวนะครับ ช่วงขาและก็แพ็คหลัง พูดง่ายๆคือแทบแทบเป็นตัวใหม่ เออ เป็นตัวใหม่เลยก็ว่าได้อะเป็นตัวใหม่เลยนะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะ นี่นะครับ น้อง action อะไรได้บ้างก็นะฮะ อ่ะก็ตามนี้เลยนะครับ แพ็คหลังก็จะมีแพ็คที่เป็นบาซูก้า และแพ็คที่เป็น missile นะครับ มาให้ด้วยนี่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในของ Guncannon ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงไปไปเปิดกล่องกันเลยครับเอาละครับ มาเรามาเปิดกล่อง Guncannon ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไง เปิดมาถุงแรกนะครับ ผมก็เจอ สติกเกอร์ decal จ้า นี่ให้สติกเกอร์ decal มาด้วยนะฮะ ถามว่าแปะไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะ ยังไม่รับปากนะครับ แผงด้านหลังนะครับ เป็นแผงสีดำนะ จากที่เห็นเนี่ยเป็นแผงปืนนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นบาซูก้าข้างหลัง น่าจะเป็นแผงอาวุธนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นแผงฉีด หนึ่ง สอง สาม สี่ สีนะฮะ ก็จะมีสีขาวสีเหลือง สีเขียวใส นะฮะ แล้วก็สีเทานะครับ นี่อยู่ตรงนี้ นะครับ บอกเลยว่า แกดูรายละเอียด detail เห็นป่ะ ตัวงานมีรายละเอียด detail ชัดและลึกและเยอะนะฮะ นี่ดูขนาดเท้าของตัว Guncannon นะครับ นี่ลายตรงข้อตรงข้อต่อนะฮะ อ่า นี่ขนาด นี่ขนาดข้อต่อพวกโครงด้านในบางส่วนนะ ก็ยังมีรายละเอียด detail อย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้เราจะเห็น parts มืออยู่นะครับเนี่ย มือกำอาวุธนะฮะ มือ แบมือนะครับ แล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็นมือถือปืนนะฮะ อันนี้ น่าจะเป็นมือถือปืนนะครับ นี่ส่วนหัวก็จะอยู่ตรงนี้ แกดูส่วนหัวรายละเอียด detail คือดีนะ เห็นป่ะ เออ อันนี้คือดีนะครับ ก็พูดง่ายๆเป็น Guncannon ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เนี่ย อันนี้ผมดูแผงเลยเนี่ยเขาเขียนว่า Bandai Japan สองพันยี่สิบสาม นะ อ่า แผงนี้ล่ะ แผงนี้ล่ะ แผงนี้ก็ Bandai Japan ปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันครับ ก็ อ่า นะครับ เป็น นี่แผงนี้ก็ Bandai Japan ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ถือว่าเป็น Guncannon ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ว่าได้นะครับ ตัวงานในส่วนของชิ้นสีแดง ฉันว่าสวยนะ เออ นะฮะ จากที่ดูมา อ่า ตัวงานไม่มี undergate นะครับ ตัวงานไม่มี undergate ดังนั้นเวลาตัดต้องระวังระวังนะฮะ อ่า ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะฮะ ไม่มีเลยนะ นี่ ในส่วนของชิ้นสีแดง อ่า สวยนะแกว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้ สวยนะ สวยนะ เออ อ่า ด้านตรงนี้นะครับ เป็นหัวของแพ็ค missile นะฮะ และอันนี้น่าจะเป็นแพ็คหลังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแพ็คหลัง นะฮะ นี่ ถุงสุดท้าย มีจอย พี ซี อยู่ตรงนี้นะครับ กองทัพจอย พี ซี นะฮะ แล้วก็แผงสีแดงด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นในช่วงอกนะฮะ ช่วงอกช่วงตัวนะครับของ Guncannon นะครับ ต้องบอกว่าก็มีรายละเอียดมี detail ชัดและลึกนะแก นี่ อ่า จัดว่าดีนะครับ จัดว่าดีนะ ไม่ได้มาเรียบๆเหมือนอย่างตัวเก่านะครับ แผงด้านหลังนะครับ เป็นแผงข้อต่อข้อพับต่างๆนะครับ ก็เนี่ยมีรายละเอียดมี detail มี texture เพิ่มขึ้นนะฮะ ก็นะครับ ถือว่าเป็น Guncannon ปี สองพันยี่สิบสาม เลยก็ว่าได้นะครับ หมดแล้ว อ่า อันนี้ก็คือ artwork หน้าเล่มนะครับ artwork หน้าเล่มก็จะเป็นแบบนี้ หูฉันเห็นข้างหลังแล้วฉันท้อว่าแก ทำไมฉันท้อหรอ แกดูนี่ โอ้ตัวนิดเดียวแต่ติด decal แบบยับยับเหมือนกันนะ เออ นะครับ จุดติด decal ค่อนข้างเยอะนะครับ จุดติด decal ค่อนข้างเยอะนะฮะ ยิบย่อยเลยนะ ก็ดูก่อนนะ อาจจะติด <laughs> อาจจะติดนะครับ อาจจะติดนะ ดูก่อนนะครับ ดูก่อน อ่ะ มานับแผงกันดีกว่านะครับ มีทั้งหมดกี่แผง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แผง สติกเกอร์ decal หนึ่ง แผงนะครับ มีทั้งหมด แปด แผง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แผงนะครับ เพราะว่าแผง ดี หนึ่ง แผง ดี สอง มันติดรวมกันนะครับ ก็ผมนับรวมกันเลยละกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะบอกว่าน้อง action อะไรได้บ้างนะครับ ถ้านอนเนี่ย คิดถึงแอเรียลเลยอ่ะ เออ ไม่ใช่แอเรียลจาก The Wish from Mercury นะ แอเรียลจากดิสนีย์อ่ะ นางเงือกแอเรียลอ่ะ ท่าเหิน ท่าเหินขึ้นมานอนบนหินน่ะ เออ ท่านะ ท่าน้องได้นะครับ ท่าน้องได้นะ ก็ขั้นตอนการประกอบนะครับ ก็ประกอบจากตัวนะครับ ประกอบตัวก่อน มาประกอบหัวนะครับ มาประกอบหัวนะ ถึงมาประกอบช่วงเอวนะครับ มาประกอบช่วงแขน มาประกอบช่วงขา แล้วก็มารวมร่างกันนะครับ แล้วก็มาประกอบในส่วนของแพ็คหลังนะครับ จากที่ดูอยู่เนี่ยนะครับ ในตัวคู่มือเนี่ย จะไม่มีจุดที่บอกว่าแปะสติกเกอร์ตรงไหนบ้างนะครับ ตัวสติกเกอร์ก็จะต้องมาดูที่จุดแปะ decal นะครับ ด้านหลัง นี่ ด้านหลังนี้แทนนะครับ ว่าต้องแปะตรงไหนนะครับ ก็ไม่มีอยู่ในคู่มือนะครับ ไม่มีอยู่ในคู่มือนะ อ่า นะครับ เป็นต้องบอก ต้องมาดูที่จุดนี้จุดเดียวนะฮะ ต้องมาดูที่จุดนี้จุดเดียว เนี่ย จุดด้านหลังอันนี้อันเดียวนะครับ เพราะว่าใน ในเนี้ยปกติอ่ะ ถ้ามันจะให้เราแปะมันก็จะบอกใช่ไหม แต่อันนี้เขาไม่บอกนะครับ ก็มารวมรวบยอดหน้านี้หน้าเดียวเลยนะฮะ อ่า แล้วประกอบตัวเสร็จแล้วก็มาประกอบแพ็คหลังมาประกอบอาวุธก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ Guncannon ตัวนี้นะครับ ฉันเห็น decal แล้วฉันแอบสีแต่อาจจะแปะเฉพาะ decal หลักๆแล้วกันเนาะตรงหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแปะนะครับบางตัวเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะเพราะว่าจากที่ดูเนี่ย decal เล็กมากนะครับน่าจะต้องปวดตากันแน่ๆเลย เนี่ยแอบเล็กเหมือนกันนะแกดู เออไม่ไหวจะเคลียร์นะอาจจะแปะที่หน้าอกตัวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับ decal นะครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปประกอบ Guncannon ตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าเมื่อเราต่อเสร็จแล้ว Guncannon ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้น้องจะเป็นยังไงบ้างเออรำบึกเร้าใจขนาดไหนไป ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตาแดดตาแดนแล้วผมก็ประกอบ Guncannon Cucurus Doan's Island เสร็จแล้วนะครับ เฮ้ย ต้องบอกว่าเฮ้ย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 ของดีว่ะแกเออบอกเลยครับว่าผมจำไม่ได้นะว่า Guncannon เวอร์ชั่นเก่าเป็นยังไงแต่ตัวนี้ เอาแบบโป้ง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 แบบรัวๆไปเลยคือดี ดีจริงจุดขยับดีต่อง่ายไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ชอบเออนะฮะมีคนถามว่าพี่ครับแล้วตัวนี้กับตัวเก่าเป็นยังไงเอาจริงๆคือไม่อยากให้ไปเทียบอะพอได้ต่อตัวนี้ลืมตัวเก่าไปเถอะมันดีกว่าตัวเก่าเยอะเออนะเอาคร่าวๆแล้วกันเนาะตัวนี้จะร่ำบึกกว่านะฮะแพ็คปืนด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับจุดขยับตัวนี้จะทำได้ดีกว่าและตัวนี้มีรายละเอียด detail และที่สำคัญตัวนี้ใหม่กว่าจ้า แค่นั้นแหละ <laughs> เฮ้ยดีดีจริงนะตั้งแต่ที่ต่อมานะฮะใครอยากรู้ว่าขั้นตอนการต่อเป็นยังไงผมมีไลฟ์ไว้อยู่นะก็ไปตามดูได้นะครับในไลฟ์ต่อ Guncannon ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าต่อไม่ยากนะครับต่อแป๊บๆก็เสร็จนะครับ มีจุดที่ควรระวังอะไรบ้าง เขา เขาเลยอย่างเดียวเลย นะแต่ก็ไม่อ่อนนะก็ค่อนข้างแข็งอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ระวังหน่อยก็ดีนะครับอีกจุดหนึ่งนะฮะเห็นไหม แกนของบาซูก้านะครับค่อนข้างเล็กและบางเวลาเล่นเวลาขยับจุดนี้ควรระวังระวังหน่อยนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือตัวงานเห็นไหม น้องจะทิ้งรอยบาดเจ็บนะครับเกือบซะทุกจุดนะฮะนี่ขนาดแบบ เก็บงานไปบ้างแล้วนะครับก็ยังเห็นรอยอยู่นะฮะณจุดจุดนี้ต้องทำใจเรื่องรอยบาดเจ็บของตัวน้องไว้ด้วยนะครับในส่วนของสติกเกอร์ decal ต้องขอโทษทีว่าไม่ได้แปะนะฮะมันเล็ก ปวดตาจริงอะไรจริงนะก็เลยไม่ได้แปะนะครับก็แล้วแต่เลยนี่ขนาดต่อดิบไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้แปะสติกเกอร์ decal น้องยังรอขนาดนี้เออบอกเลยว่าจัดว่าดีมากๆสำหรับ Guncannon ตัวนี้เฮ้ย ตอนแรกอะคือไม่ได้คิดอะไรนะคือแบบว่าเออฉันเอามาทำเพื่อเอามารีวิวนู่นนี่นั่นแต่พอได้ต่อพอประกอบเสร็จ เฮ้ย อ่าเป็นลูกรักของฉันอีกหนึ่งตัวไปเลยนะฮะ นี่ บอกเลยดีจริงอะไรจริงอ่าจุดขยับนะครับแขน นี่งอได้ขนาดนี้ขาร่า ขางอได้ขนาดนี้เท้าขยับได้แบบนี้อ่าอ๋ออีกจุดหนึ่งนะที่อยากจะเตือนนะครับก็คือ แกนตรงเท้าเห็นไหมมันเป็นแบบนี้ อ่าระวังตรงนี้หักนะครับเพราะว่ามันเป็นสองชิ้นจะบอกว่ายังไงดีมันเป็นเดือยออกมาแบบนี้แล้วก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งมาประกบแบบนี้ตรงนี้มันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับจากที่ดูก็ระวังระวังเดือยนะครับเดือยตรงนี้หักแล้วกันนะครับเวลาขยับช่วงเท้าก็ขยับระวังระวังหน่อยแล้วกันนะครับจุดนี้ก็เตือนกันมาเนาะจุดขยับเนี่ยขยับได้ดีแล้วน้องโพสท่าได้เยอะมากเออขยับเล่นแบบสนุกอะ่ะเออสนุกจริงตัวนี้อะไรจริงนะบอกเลยถึงแม้จะมีจอย พี ซี นิ่มๆแต่เขาก็ออกแบบใหม่จุดขยับใหม่แบบทำได้ดีครับทำได้ดีมากๆสำหรับ Guncannon ตัวนี้นะครับขอตั้งชื่อว่าน้อง Guncannon ปี สองพันยี่สิบสาม เออจัดว่าดีมากๆนะครับใครที่ลังเลไม่ต้องลังเลแล้วไปจัดมาได้เลยเออ รีบจัดกันหน่อยนะเพราะว่า บางร้านหมดไปแล้วนะครับสำหรับ Guncannon Cucuruz Doan's Island Version Island Island Version นะครับ อ่ะ มีอะไรอ้อ ลืมเรามาวัดความสูงกันหน่อยดีกว่านะครับความสูงนะจากเท้าถึงเข่า ประมาณสิบสามเซนแต่ถ้ากางบาซูก้าขึ้น ก็จะอยู่ประมาณสิบหกเซนนะครับอ่า ถ้าไม่กางสิบสามเซนถ้ากางสิบหกเซนนะครับจุดขยับขยับให้ดูแล้วนะฮะเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือแพ็คเปลี่ยนนี่ ให้แพ็คหลังมาถึงสองแพ็คนะครับก็คือแพ็คบาซูก้าและก็แพ็ค missile เออนะและที่สำคัญการถอดเปลี่ยนไม่ยุ่งยากเลยถอดเปลี่ยนง่ายมากเออถอดเปลี่ยนจนฉันลืมว่าอ้าวน้องเป็น high grade หรอฉันนึกว่ามันเป็นงาน สามสิบมิลลิเมตร บูบี้น้องไม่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 อันนี้หยอกเล่นนะนี่ก็แค่ขยับขยับ ออกมาแล้ว แล้วก็เปลี่ยนแพ็ค missile เข้าไป ตึ้ง แตน เฮ้ยเปลี่ยนแพ็คกันง่ายๆเลยนะถอดเปลี่ยนง่ายไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับสำหรับการถอดเปลี่ยนแพ็คนะฮะตรงนี้จัดว่าดีมากๆเลยนะครับก็ถ้าใครรักน้องชอบน้องก็จะเก็บให้ครบสองแพ็คก็ซื้อสองกล่องจ้าตามนั้นเลยนะครับก็แพ็ค missile ตัวหนึ่งแพ็คบาซูก้าตัวหนึ่งอ่ะรู้สึกรหัสตัวบาซูก้าจะเป็น หนึ่งศูนย์สี่มั้ง แล้วตัว missile จะเป็นหนึ่งศูนย์เก้าถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยมาณตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ไม่ได้ติด decal เพราะว่า ไม่รู้จะติดเป็นตัวบาซูก้าดีหรือว่าตัว missile ดีเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องถอดเปลี่ยนถอดเปลี่ยนนะฮะก็เลยยังไม่ติดดีกว่านะครับมีอะไรมาให้อีก มีปืนครับผม นี่แล้วก็เขาให้มือถือปืนมาให้เลยอ่ะผมก็ ติดกับปืนไปเลยนะครับตัวปืนก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ตัวปืนไม่สามารถเอาไปเหน็บกับตัวหุ่นได้นะครับก็ให้น้องถือได้อย่างเดียวนะครับ มีอะไรอีกสุดท้ายเลยก็เป็นมือกำหมัดแน่นๆนะฮะ เป็นมือกำหมัดแน่นๆอ่าถืออาวุธไม่ได้นะเป็นมือกำหมัดเฉยๆเลยนะกำหมัดแน่นๆเลยนะไม่มีรูตรงกลางนะฮะแบบนี้ นี่นะครับแล้วก็มือที่เขาให้มาอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นมือกลางนิ้ว นี่ นะครับหมดแล้วนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Guncannon คือครูซโดฮานไอซ์แลนด์ตัวนี้อ๋อเฮ้ยดีจริงเออดีจริงอะไรจริงนะว้าวอ่ะคืออย่างที่บอกอะอย่างที่บอกว่า ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรกับน้องนะก็แค่แบบว่าเออเอามารีวิวนะฮะตามกระแสนิดนึงแต่แบบว่าพอต่อแล้วแบบ เออมันดีดีจริงเออไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมของถึงบางร้านถึงขายหมดเร็วนะครับจัดว่าดีใครที่ลังเลอยู่เน้นย้ำอีกครั้งไม่ต้องลังเลแล้วไปเก็บมาเลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ปีนี้ควรจะต้องมีนะครับ สำหรับ Guncannon ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมไปจับน้องถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าน้อง action อะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างนะครับไป ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับงาน High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Guncannon Cucuruz Doan Island Version ตัวนี้ สำหรับผม สั้นๆ ดี โอ้เอาโป้งไหมโปร่งให้เลยอ่ากี่โป้งก็ไม่นับกันเองนับกระดกลิ้นไปกี่ทีนะฮะ สั้นๆอีกที ดี เฮ้ย ของมันดีจริงแก เออ เป็น Guncannon ปี สองพันยี่สิบสาม ที่กล้าพูดได้เต็มปากนะ ยกกระบิทั้งตัว แผงเกือบทั้งหมด ยกเว้นแผง D กับจอย พี ซี แผง D เป็นปี สองพันสิบหก แล้วก็แผง พี ซี รู้สึกจะเป็นปี สองพันแปด ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นอกนั้นเป็นโมปี สองพั พันยี่สิบสาม นะครับ บอกเลยว่าดีจริงนะ ต่อแล้วรู้สึกประทับใจ ประทับใจมากๆสำหรับ Guncannon ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องลังเลแล้ว เน้นย้ำกันหลายทีแล้วว่าไม่ต้องลังเลแล้ว ไปตามหากันมาได้แล้วนะครับ ของมันต้องมีนะฮะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ปีนี้คุณจะต้องมีนะสำหรับ Guncannon ปี สองพันยี่สิบสาม คือ Cucuru Doan's Island ตัวนี้ <laughs> อาจารย์สอนภาษาอังกฤษกำหมัดละ Island มึงมาอีกแล้วอ่ะ Cucuru Doan's Island Version ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงบ้างกับ Guncannon ตัวนี้เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ ใครต่อแล้วก็เข้ามาเมาส์เข้ามามอยกันได้นะครับ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กดไลค์ทั้งคลิปนี้และคลิปที่ผ่านมาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนใหม่นะครับ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทำไมถึงต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องที่ไม่มีเวลา ไม่มีสาระ ไม่มีเนื้อเรื่อง ไม่มีสคริปต์ ไม่มีบทอะไรเลย <laughs> และที่สำคัญคอนเซปต์ของช่องคือไลฟ์ไม่เป็นเวลาจ้า มันกลายเป็นคอนเซปต์ของช่องที่ดีหรือช่องที่ไม่ดีวะเนี่ย <laughs> คือผมเป็นคนที่ไลฟ์ไม่เป็นเวลานะครับ ก็ยังไงกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ มีคลิปใหม่ๆ หรือไลฟ์ใหม่ๆ หรือไลฟ์เฉพาะกิจไลฟ์เร่งด่วน มันจะได้เด้งเตือนนะครับ จะได้เข้ามาเมาส์เข้ามามอยกันได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไรหน้านะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองกันวนไปนะครับ ไปละจ้านะบ๊ายบาย มัมมัมมัม แก ไม่ต้องลังเลแล้วไปตามหาน้องได้เลย โอ้ ตอนแรกอ่ะฉันก็คิดว่ามันก็แค่ Guncannon มันก็แค่ Guncannon แต่พอได้ต่อ เฮ้ย มันไม่ใช่แค่ Guncannon ว่ะแก ของมันดี โอ้ บอกเลยว่าดี อ่า อยากรู้ว่ามันดียังไง ไปหาซื้อมานะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย